โรงเรียนจตุรคามรังสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ขอนแก่นเขต 5 Learn to Earn เรียนรู้เพื่อความอยู่รอด จากทักษะอาชีพ สู่บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนจตุรคามรังสรรค์ ด้วยรัฐบาลได้จัดทำยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคน ในการปลูกฝังระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ และด้านที่ 6 ด้านการปรับสมดุล และการพัฒนาการบริหารจัดการภาครัฐ ในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ โรงเรียนจตุรคามรังสรรค์ ในฐานะหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับนักเรียน ให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในอนาคต ได้ตระหนักในความสำคัญของการเตรียมการด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในสถานศึกษา จึงดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางรากฐานการปลูกจิตสำนึกความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตของประเทศชาติ โดยการปลูกและปลุกจิตสำนึกการเป็นพลเมืองที่ดี มีวัฒนธรรม มีความสุจริต และมีการปลูกฝังและหล่อหลอมวัฒนธรรม ในกลุ่มเด็กและเยาวชนทุกช่วงวัย ทุกระดับชั้น มุ่งเน้นการปรับพฤติกรรม โดยการปลูกและปลุกจิตสำนึกการเป็นพลเมืองที่ดี มีวัฒนธรรมสุจริต สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ส่วนตน สิ่งใดเป็นประโยชน์ส่วนรวม บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนจตุรคามรังสรรค์ ภายใต้ชื่อ ศิลป์สร้างสรรค์บนผืนผ้า ร่วมนำพาสร้างการดี เป็นการนำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน นั่นก็คือผ้าฝ้ายธรรมชาติ ที่ทอโดยกลุ่มแม่บ้านตำบลเขาน้อย และนำดอกไม้ ใบไม้ที่มีอยู่ในชุมชน มาพิมพ์ลายโดยใช้สีจากใบไม้ ดอกไม้ธรรมชาติ ไม่ใช้สีเคมี ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับดีมาก ระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2566 บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนจตุรคามรังสรรค์ ภายใต้ชื่อ ลีลาบาติก เป็นการต่อยอดจากศิลป์สร้างสรรค์บนผืนผ้า จากธรรมชาติสู่งานบาติกที่มีความคงทนของสี และการออกแบบลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับดีมาก ระดับภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำปีการศึกษา 2567 บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนจตุรคามรังสรรค์ ภายใต้ชื่อ ไข่ไดโนเสาร์หุบเขาภูเวียง อำเภอภูเวียงที่มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ชิ้นแรกในประเทศไทย และยังพบไดโนเสาร์สายพันธุ์ไทยใหม่ถึง 5 ชนิด ด้วยเหตุนี้โรงเรียนจตุรคามรังสรรค์จึงเกิดแนวคิดสร้างสรรค์ขนมเปี๊ยะธรรมดากลายเป็นไข่ไดโนเสาร์หุบเขาภูเวียง ที่มีลักษณะเป็นรูปวงรีเหมือนไข่ แต่งเติมสีสันลวดลายสร้างจินตนาการให้เป็นไข่ไดโนเสาร์ ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับชมเชย ระดับภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2567 ทั้งหมดนี้เพื่อธำรงชาติไทยให้สถิตเสถียรสถาพร ตลอดจิรัฐิติกาล โรงเรียนจตุรคามรังสรรค์ขอขอบพระคุณค่ะ